Yet ที่ไม่ได้แปลว่ายัง For ที่ไม่ได้แปลว่าเพื่อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไฟมาพร้อมกับ สอง คำศัพท์ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับการใช้งานของเขาบ้างกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือคำว่า yet แล้วก็คำว่า for แต่วันนี้ไฟจะมาพูดถึงอีกหนึ่งความหมายที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นที่คำแรกกันเลยค่ะคำว่า yet นะคะ หลายคนก็จะคุ้นเคยกับคำว่า yet ที่มีความหมายว่ายัง ชอบใช้ในประโยคคำถาม แล้วก็ในประโยคปฏิเสธ ซึ่งคำว่า yet ในความหมายที่แปลว่ายังนี้นะคะ หลายๆ คนก็จะคุ้นเคยกับการใช้กับ tense present perfect ที่เป็น have ตามด้วยกริยาช่อง สาม ที่พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนถามเราว่าคุณเสร็จการบ้านหรือยัง Have you finished your homework yet? Have you finished your homework yet? เราก็ตอบเพื่อนไปสั้นๆก็ได้ค่ะ Not yet หรือ I haven't yet. I haven't yet. รวมไปถึงประโยคปฏิเสธนะคะ ถ้าเราบอกว่าฉันยังไม่ได้พูดกับเธอเลย I haven't spoken to her yet. I haven't spoken to her yet. ส่วนใครที่ยังไม่แม่นโครงสร้าง verb to have ตามด้วยกริยาช่อง สาม นะคะ ฝ้ายเคยทำคลิปเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เราก็ไปดูทบทวน หรือว่าเพิ่มเติมความรู้กันได้เนาะ แต่อีกหนึ่งความหมายที่วันนี้ฝ้ายมีมานำเสนอสำหรับคำว่า yet นะคะ มีความหมายเหมือนคำว่า but but ที่แปลว่าแต่นั่นแหละค่ะ เวลาใช้นะคะก็ใช้เชื่อม สอง ประโยคค่ะ มี หนึ่ง ประโยค เชื่อมด้วย but แล้วก็ตามด้วยอีก หนึ่ง ประโยค เชื่อมความขัดแย้งที่เราคิดว่าไม่สมเหตุสมผล ยกตัวอย่างเช่น He's seventy years old, yet he still runs and swims regularly. He's seventy years old. เขาอายุ เจ็ดสิบ แล้วอะ Yet he still runs and swims regularly. แต่เขาก็ยังวิ่งแล้วก็ว่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอเลยนะ หรือตัวอย่างที่สอง She is diligent, yet she still failed her exams. She is diligent. เธอเป็นคนขยันนะ Yet he still failed her exams. แต่เธอก็ยังสอบตกอยู่ดี เพราะฉะนั้นคำว่า yet ที่แปลว่ายังนะคะ จะชอบวางไว้ที่ท้ายประโยค แต่ถ้า yet วางไว้ระหว่างสองประโยคจะมีความหมายว่าแต่นั่นเองค่ะ มาพูดถึงคำที่สองกันบ้างค่ะ นั่นก็คือคำว่า for หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยคำนี้ในความหมายที่แปลว่าเพื่อหรือว่าสำหรับใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น What can I do for you? What can I do for you? ฉันสามารถทำอะไรให้คุณได้บ้างไหมคะ แต่ในอีกความหมายหนึ่งของคำว่า for ค่ะ ใช้เป็นคำเชื่อมระหว่างประโยคเหมือนกับคำว่า yet เมื่อกี้ที่เราพูดถึงกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีประโยคที่หนึ่งก่อน for แล้วตามด้วยประโยคที่สอง for แบบนี้จะมีความหมายว่า เพราะว่าแปลเหมือนกับคำว่า because นั่นเอง มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ My husband and I went to Japan for it was our ten year anniversary. My husband and I went to Japan. สามีของฉันและฉันไปญี่ปุ่น For it was our ten year anniversary. เพราะว่ามันเป็นวันครบรอบ สิบ ปีการที่เราคบกันแบบนี้ค่ะ วันนี้หลายๆคนก็น่าจะได้วิธีการใช้คำว่า yet แล้วก็คำว่า for ที่มากขึ้นกันแล้วนะคะ ทบทวนความรู้กันนิดนึงสิคะ ลองคอมเมนต์ให้ไฟข้างล่างว่า Yet แปลว่าอะไรที่ไม่ได้แปลว่ายัง และ for แปลว่าอะไรที่ไม่ได้แปลว่าเพื่อ คอมเมนต์ข้างล่างทบทวนความรู้ให้ตัวเองนะคะ แล้วถ้าเกิดใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับไฟคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย